ความดันโลหิตต่ำห้ามกิน 7 อาหารนี้เด็ดขาดครับ ความดันโลหิตต่ำครับคือ การที่เลือดไหลผ่านหลอดเลือดด้วยความกดดันที่ต่ำกว่าปกติครับมีค่าความดันโลหิตน้อยกว่า 90-60 มิลลิเมตรของประหลอดครับแม้ว่าความดันโลหิตต่ำอาจจะไม่ก่อเกิดอาการใดๆครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงแต่หากมีความดันโลหิตต่ำในระยะยาวก็ก่อให้เกิดอาการต่างๆที่อันตรายได้ครับ 1 ครับแอลกอฮอล์ครับ คนที่เป็นความดันต่ำครับอาหารและเครื่องดื่มที่ควรหลีกเลี่ยงที่สุดเลยคือแอลกอฮอล์ครับเพราะว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สามารถลดความดันโลหิตได้และอาจจะลดระดับวิตามิน B12 ครับที่ดี ต่อคนที่เป็นความดันต่ำครับดังนั้นครับคนที่เป็นความดันโลหิตต่ำควรหลีกเลี่ยงดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่เยอะครับผม 2. คาร์โบไฮเดรตที่แปรรูปครับ หรือเรียกอย่างนึงก็คือคาร์โบไฮเดรตที่ผ่านการขัดสีครับเช่นน้ำตาลที่ผ่านกระบวนการแปรรูปได้แต่น้ำตาลทรายน้ำเชื่อมหรือธัญพืชที่ขัดสีได้แก่ข้าวสาลีครับเพราะว่ามันได้สูญเสียอาหารสำคัญอย่างวิตามิน B12 และก็ไฟเบอร์ต่างๆครับคนที่เป็นความดันโลหิตต่ำครับ ไม่ ควรหลีกเลี่ยงอาหารพวกนี้ครับเพราะว่ามันจะไปลดความดันโลหิตของเราได้ด้วยอีกครับผมก็แนะนำเป็นข้าวกล้องข้าวซ้อมมือเป็นพวกขนมปังโฮมวีตนะครับจะดีต่อคนที่เป็นความดันโลหิตต่ำครับผม 3ครับอาหารที่มีไขมันสูงครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ติดมันเนื้อหมูหรือว่าเป็นเนื้อครับหรือว่าจะเป็นกะทิถ้าเกิดเรากินในจำนวนที่มากครับ ก็จะทำให้นะครับเพิ่มคอเลสเตอรอลในร่างกายของเราทำให้เกิดภาวะคอเลสเตอรอลในเลือดสูงครับไม่ดีคนที่เป็นความดันสูงแล้วก็ ความดันต่ำครับผม 4ครับอาหารรสจัด ไม่ว่าจะเป็นอาหารรสเค็มรสจัดรสหวานหรือว่ารสเผ็ดครับคนที่เป็นความดันต่ำความดันสูงครับให้ควรระวังมากนะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้ระดับโลหิตของเราไม่คงที่ครับผมถ้าเรากินในจำนวนที่เยอะครับจะทำให้ความดันโลหิตของเราครับขึ้นสูงครับหรือว่าก็ อาจจะทำให้ความดันโลหิตของเราต่ำลงครับเราจึงควรบริโภคให้เหมาะสมก็คือทานในจำนวนที่ไม่มากจนเกินไปครับผม 5 อาหารและเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน คนที่เป็นความดันโลหิตสูงความดันโลหิตต่ำครับไม่ควรแนะนำครับให้หลีกเลี่ยงพวกเครื่องดื่มคาเฟอีนครับเช่นชากาแฟครับไม่แนะนำให้ทานในช่วงเย็นหรือช่วงกลางคืนครับเพราะว่าเจ้าคาเฟอีนครับจะไปช่วยกระตุ้นให้ความดันโลหิตของเราเพิ่มขึ้นครับผมแล้วก็จะทำให้กระตุ้นระบบหัวใจและหลอดเลือดของเราเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจมากขึ้นครับผม 6ครับกล้วยครับ กล้วยครับจัดเป็นอาหารที่มีโพแทสเซียมที่สูงครับและมีประโยชน์มากสำหรับการลดระดับความดัน โลหิตสูงครับแต่นะครับไม่เหมาะกับคนที่มีความดันโลหิตต่ำครับผมเพราะว่ามันจะ ทำให้เกิดความดันต่ำรุนแรงขึ้นมากกว่าเดิมครับผม 7ครับผักใบเขียวเกือบทุกชนิดครับผม ในผักใบเขียวครับไม่ว่าจะเป็นผักขมผักคะน้าหรือว่าผักกาดหอมครับล้วนแล้วมี โพแทสเซียมที่สูงครับเป็นสารอาหารสำคัญช่วยลดระดับของความดันโลหิต ได้ครับจึงเป็นอาหารที่เหมาะกับคนที่เป็นความดันโลหิตสูงแต่นะครับไม่เหมาะสมกับคนที่เป็นความดันโลหิตต่ำควรที่จะต้อง กินในปริมาณที่น้อยครับสำหรับคนที่เป็นโรคความดันโลหิตต่ำครับผม เพราะว่าการที่เราเลือกทานอาหารที่เหมาะสมแก่ร่างกายของเราก็จะส่งผลนะครับให้เรามีสุขภาพดีหรือว่าส่งผลให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงถ้าเรารู้ว่าเราเป็นโรคอะไรต่างๆเราก็ศึกษาหาข้อมูลครับก็เอามาปรับใช้ แก้ไขในชีวิตประจำวันก็จะทำให้เรานะครับมีชีวิตยืนยาวอยู่เขาเรียก อยู่อย่างมีความสุขครับเพราะว่าการไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐครับ